วิธีการควั่นกิ่งครับ อันดับแรก ตัดกิ่ง ที่เราจะควั่นก่อน แต่งก่อน โอเค ก็ได้แล้ว อุปกรณ์ควั่นกิ่งครับ หนีบเลยครับ หนีบเลย หมุนนะครับ หมุน หมุนไปทางไงก็ได้ครับ ขาดครับ สังเกตขาดเรียบร้อย ปึ๊บ ดันหัวตัวนี้ ลงนะครับ แล้วก็ลอกเปลือก เป็นขั้นตอนการลอกเปลือก นี่นะครับ เปลือกลอกออกไปแล้ว โอเค นี่ เรียบร้อย รอเอาตุ้มมาหุ้มครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า